อยู่ในกรงก็ร้อง เอามาไว้ตรงนี้ซะ ลองดู เอา ชอบนอนกลางดินกินกลางทราย ให้อยู่ในกรงไม่เอา โวยวาย ตรงนี้แม่อ้อมก็เนี่ยขนเต็มเลยยังไม่ได้กวาด กวาดไปเมื่อเช้าหน่อยเดียว เพราะว่าไม่คิดว่าจะเอามานอน จะมีเรื่องกันปะ วันก่อนก็มีเรื่องกันอีท่าไหนไม่รู้ วิ่งกันโคมคามโคมคาม ปื๊ดหนีไปเลยหายไปเลย แล้วเนี่ยจะมีปัญหาไหมเนี่ย แล้วนั่นเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปอยู่ในห้องกระต่ายนะเนี่ย ตัวแสบ พี่หมอกครับ พี่หมอกใจดี อยู่อะไรอยู่ นางตัวร้ายค่ะ นางตัวร้ายอยู่นี่ นางตัวร้ายนอนอยู่นี่ <laughs> น้องฟ้านี่ก็ไม่รู้อะไรนักหนากับไอ้ปื๊ดเนี่ย คู่เนี่ยเขาจะสนิทกันค่ะ หลังๆสนิทกันมาก แต่พี่เมฆเขาก็เนี่ยปลีกวิเวกของเขาไป ไงล่ะ ชอบนอนแบบนี้ ชอบแบบนี้ สะดวกแบบนี้ ฮะ สะดวกแบบนี้ว่างั้น โวยวาย โวยวาย เงียบไม่มีเสียงร้องค่ะ ไม่งั้นจะเป็นจะตายอยู่ในกรงนี่จะเป็นจะตายให้ได้เลย ชอบแบบนี้ <laughs> จะกุ้มใจจะตายเอา ดูสิคะเนี่ย นอนอยู่อย่างเงี้ย นอนได้เนี่ย ดูมัน น้องฟ้านอนตรงนี้ค่ะ ความที่อากาศมันร้อนแล้วมันอบมันอับนะคะ แผลมันไม่ได้เป็นสะเก็ด แต่ว่ามันเป็นแผลอยู่ในตัว ซึ่งเรามองไม่เห็น เพราะขนมันปิดหมด ก็เลยต้องเอาไปตัดขน แล้วเมื่อเช้าเนี่ยวุฒิมารับไปตั้งแต่เช้านะคะ วุฒิมารับไป ทีนี้เนี่ยตั้งแต่ 8:30 วุฒิบอกว่าพี่อ้อมธรรมดาผมตัดขนน่ะไม่เกิน2ชั่วโมง แต่หลบฝนเนี่ยผมเพิ่งเอามาส่ง 11 โมงกว่าที่พี่อ้อมดูดิ ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่ตัดแล้วเขาจะโทรมาบอก แล้วเขาก็เลยบอกพี่อ้อมดูตรงขานะ ผมก็ตัดไม่แทบไม่ได้เลย เพราะว่าฝนมันไม่ยอม ดื้อมากคือไม่ยอมไง วุฒิเนี่ยเป็นคนที่มารับมาส่งประจำก็เลยบอกเอางี้แล้วกันวุฒิเดี๋ยวพี่อ้อมอ่ะก็จะพยายามให้เขาไปตัดบ่อยๆนะ เพื่อเขาจะได้ชิน เพราะว่านี่มันก็ห่างหายมาหลายเดือน เราก็เห็นว่ามันไม่มีอะไร แต่ว่าช่วงเนี้ยถามว่าเราฝนขนร่วงเยอะไหมเยอะมาก แต่เรื่องแผลตรงเนี้ยไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมซื้อยามาทาสัก 2-3 ครั้งก็หายแล้ว เพราะว่า ยาตัวเนี้ยมันเข้ากับหลบฝนได้ดี ก็เดี๋ยวแม่อ้อมไปซื้อตอนเย็นๆ เพราะว่ามันก็จะหมดหลอดละ ทาแป๊บเดียว นี่แม่อ้อมก็ทาไปแล้วรอบนึง ที่บ้านแม่อ้อมเนี่ย ที่น่าหนักใจที่สุดก็คือพี่ฝนนะคะ เพราะว่าเขามีโรคประจำตัวด้วย หลายอย่างทั้งแผลเขาทั้งอะไรเขาอย่างเงี้ย ถามว่าพื้นที่เนี่ยแม่อ้อมก็พยายามทำให้เขาสะอาดแล้วนะ ก็ แม่อ้อมไม่ได้เลี้ยงพี่ฝนสกปรกนะคะ บอกได้เลยเลี้ยงพี่ฝนสะอาดมาก อาบน้ำจริงๆอ่ะก็คืออาทิตย์ละครั้ง แต่รอบเนี้ยแม่เห็นว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะว่าเห็นว่าขนร่วงหนักมาก แล้วก็มีเห็นสะเก็ดขึ้นแล้ว ก็เลยตัดสินใจให้เขาเอาไปอาบก็แล้วกัน แล้วพัดลมเนี่ยก็เปิดแบบใส่น้ำแข็งใส่อะไรสารพัดเลยนะคะ นอนหอบแฮกๆ ก็ ดูกันไปค่ะไอ้ลุง ไอ้ลุงไอ้ลุง ดูมันค่ะดูมัน มันไปนั่งจ้องเจ้าปื๊ดค่ะดูมันดูมัน จ้องทำไม จะเอาเรื่องปื๊ดมันเหรอ ฮะ ถามหน่อย จะเอาเรื่องปื๊ดเหรอ ฮะ ไอ้ลุง ดูหน้ามันดิคะ เกเรนะมันอะไปปล่อยวัดดีไหมฮะ พูดเอาไปปล่อยวัดดูหูมัน เอาไปปล่อยวัดดีไหม ฮะ เกเรอย่าไปอยู่ให้ไปอยู่วัดเลย น้องมาอาศัยอยู่ด้วยไม่ได้หรือไงฮะ ก็เถอะ ดีไหม ถามว่าปล่อยวัดดีไหม ไอ้นี่ก็ชอบแบบวัดวัด อยู่ในกรงเนี่ยร้องจะเป็นจะตายค่ะ เอาไว้ตรงนี้เงียบเงียบเงียบเลยอะค่ะ ไม่เข้าใจ เจ้าผักบุ้ง กัดยายอะค่ะ คนที่ดูแล กัดยาย ยายก็คือเป็นแม่ของน้องเขาอะที่น้องเขาเอามา ไปกัด คือเมื่อเช้าเนี่ย ตาบอกว่าเห็นไอ้นักรบ เห็นนักรบก็เลยวิ่งไล่กวดไอ้นักรบอะ ไล่กวดนักรบ ปรากฏว่าเขาก็เลยกลัวว่าจะไปไกลก็เลยไปคว้าพอคว้าก็หันมับมาเลยอะค่ะ กัด แผลเบ้อเร่อเลยมันเขาก็ไปฉีดยาบาดทะยักแล้วอะไรแล้วทำแผลมาพรุ่งนี้หมอนัดไปล้างแผลอีก แล้วเมื่อกี้แม่อ้อมไปดุมันนะเดินเข้าไปดุมันนะ เตรียมเดินปรีมาหาแม่อ้อมเลยแม่อ้อมต้องถอยขาหนีมัน <laughs> เวลาดุมันแล้วมันจะไล่กัดเรา <laughs> มันร้ายไข่ผักบุ้งเนี่ย